Can you hear it? The song of bell hits me like when I see the shining stars. Can you feel it? Just take a breath. On this day, our breath will be the breeze.
สวัสดีครับ พี่คืออาจารย์ก๊อฟนะครับ เป็นอาจารย์แนะแนวนะ จากคลิปก่อนหน้านี้แนะนำเก้านักเรียนดีเด่นไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนักเรียนเพิ่มเติม แต่ก่อนจะเริ่มนะครับ แนะนำสปอนเซอร์ก่อนนะ PowerPay บริการรับเติมเงินนะครับ ตอนนี้รับเติมเกม Blue Archive เซิร์ฟ Global แบบเต็มที่แล้วนะครับ สามารถไปใช้บริการได้สำหรับคนที่ได้ ไอ ดี หลักแล้วนะ เชื่อว่าหลายคนตอนนี้กำลังรี ไอ ดี กันอย่างขมักเขม้นนะโห เป็นอาจารย์ที่ขยันขันแข็งมากนะครับ ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน พยายามจะหาแต่นักศึกษาดีเด่นนะครับ แล้วหลงลืมนักศึกษาธรรมดาไปอ่ะ ซึ่งหน้าที่อาจารย์แนะแนวของพี่วันนี้ก็คือมาชี้จุดเด่นของนักศึกษาคนอื่นนะครับ ที่จริงๆแล้วทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองทั้งนั้นนะครับ โดยเฉพาะตัวละครสามดาวเนี่ยมันจะได้เปรียบกับพวกตัวหนึ่งดาวกับสองดาวตรงที่ว่าดาวมันมีอยู่แล้วไง ดังนั้น skill sup มันก็จะเปิดให้ คือมันเปิดพร้อมทุก skill เลยนะครับ พวกสามดาว แต่พวกพวกหนึ่งดาวกับสองดาวเนี่ยน้องต้องอัพดาวให้มันก่อนมันถึงจะเก่งนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากในตอนช่วงต้น ดังนั้นได้สามดาวมาพี่ว่าใช้เถอะครับ แต่ไม่ใช่ว่าหนึ่งถึงสองดาวไม่เก่งนะครับ พี่เคยแนะนำหนึ่งถึงสองดาวตัวที่ใช้ได้เนี่ยในไลฟ์ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้พี่ก็เล่นอยู่แล้วพี่ใช้แม้กระทั่งตัวที่พี่ไม่ได้แนะนำด้วยซ้ำนะครับ คือถ้ามันตรงตามหน้าที่มันก็ใช้งานได้หมดนะครับ คลิปก่อนนะครับมีทั้งหมดเก้าตัว แล้ววันนี้ก็คือตัวที่เหลือทั้งหมดนะครับอีกแปดตัวละคร ดังนั้นตอนนี้มีสามดาวทั้งหมดสิบเจ็ดตัวละครนะครับ คือถ้าเรารี ไอ ดี ได้มา คือเข้าใจว่ามันจะมีตัวดีเด่นตัวเก่งอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะมีพวกเนี้ยปะปนมา ทีนี้เราก็มาหาวิธีใช้งานตัวละครเหล่านี้กันนะครับ มาดูนักศึกษาคนแรกของวันนี้นะครับ คนแรกก็คือชิโรโกะคนนี้เป็นตัวละครแรกของเกมที่มี rate กาชานะ ซึ่งตอนนี้ตู้ก็มีอยู่นะครับ เป็น striker ระยะกลางสายจู่โจม เป็นสีแดงทั้งอาวุธและเกราะนะครับ ตัวนี้เป็นตัวละครที่ฟาร์มได้ง่ายด้วยนะ สามารถไปฟาร์มได้ที่ด่าน hard สาม แล้วก็ด่าน hard เก้านะครับ พวกสามดาวที่สามารถฟาร์มได้เนี่ย คือถึงน้องเปิดกาชาไม่เจอเนี่ย ถ้าน้องสะสมชิ้นส่วนครบเนี่ย ก็มีโอกาสได้ใช้อ่ะสักวันหนึ่งนะครับ ลองมาดู skill นะครับใช้คอสองซึ่งถือว่าประหยัดมากนะครับ จะเรียกโดรนมาช่วยแล้วโดรนเนี่ยจะโจมตีหนึ่งเป้าหมายความแรง สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าเป้าหมายแรกมันตายไปแล้วเนี่ย มันจะยิงต่อไปเป้าหมายอื่นๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีมาก หนึ่งคือใช้ง่าย สอง เป็นสีแดงด้วยแล้วเนี่ย เอาไปสู้กับพวกซูชิเรนเจอร์นี่คือถือว่าได้เปรียบมากนะครับ เพราะว่าน้องจะใช้ skill ได้เรื่อยๆเลย แล้วก็ทำให้ skill ของเพื่อนหมุนเวียนได้ด้วยแล้วก็ skill อื่นๆก็มีประโยชน์หมดนะครับ normal skill เนี่ยก็จะขว้างระเบิดเป็นวงกว้างไป แล้วจะมีเพิ่มโอกาส critical ของตัวเอง รวมถึง มีโอกาสที่จะ boost speed ตัวเองให้ยิงเร็วขึ้นด้วยนะครับ ในด่านฟาร์มตามเนื้อเรื่องเนี่ยศัตรูมักจะเป็นสีแดงในช่วงต้นเนี่ยก็คือจะพาน้องไปได้ไกลมาก แต่ว่าใน พี วี พี เนี่ยมันจะมี meta ของไอ้พวกเกราะฟ้าทำให้น้องไม่สามารถโดดเด่นในสนาม พี วี พี ได้นะครับ รวมถึงระยะด้วยแล้วเนี่ยตายง่ายฮะส่วนเรื่อง raid boss กว่าบอสสีแดงจะมาแบบจริงๆจังๆเนี่ยฮูนานมากครับ ช่วงแรกจะเป็นสีเหลือง ซึ่งสีเหลืองตัวที่โจมตีเป้าหมายเดียวแรงๆมีเยอะนะครับ เอาเป็นว่าตัวนี้เป็นสามดาวที่ดีพอสมควรนะครับ ไปดูตัวละครที่สองนะครับ น้องหนูซายะ คนนี้มักจะถูกอาจารย์มองข้าม ซึ่งจริงๆแล้วสายพิษคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ แต่ว่าตัวละครตัวนี้หาง่ายนะครับ เพราะว่าจะขายในร้าน พี วี พี สามารถซื้อได้เรื่อยๆเลยนะฮะไม่จำเป็นต้องกาชาหานะครับ ไปหาเอาในร้าน พี วี พี ดีกว่านะครับ ถ้ารีได้มาเนี่ยผมจะเครียดมากเลย คนที่เป็น special ที่สนับสนุนมาจากแนวหลังนะฮะ แถมการโจมตียังเป็นสีแดงด้วย ก็เอาใช้ในโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยดีมาก ยิ่งถ้าใครมีปัญหากับพวกซูชิเรนเจอร์นะครับ ตัวนี้เป็นทางเลือกที่ถ้าปั้นไว้เนี่ยเอาไปผ่านซูชิเรนเจอร์ได้สบายเลยนะฮะ แต่ว่าข้อเสียก็คือ skill cost เนี่ยคือเยอะมากเลยใช้ cost หกนะครับ เวลาใช้เนี่ยจะสร้างพื้นที่พิษนะครับรัศมีวงกลม สร้างความเสียหายต่อเนื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ถึง สองร้อยสามสิบเก้า นาน แปด วินาทีนะครับ ไอ้พวกซูชิเรนเจอร์มันจะยืนนิ่ง ๆ อยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งใช่ไหมละลายครับ skill อื่นๆก็ใช้ได้นะ ถ้าเป็น normal skill เนี่ยก็จะเป็นพิษต่อเป้าหมายเดียว แล้วก็ enhance จะเพิ่มพลังโจมตีทำให้พิษแรงขึ้น แล้วก็ sub skill เนี่ยจะทำให้ทั้งทีมเนี่ยมีโอกาส critical สูงขึ้นนะครับ และด้วยข้อดีที่ตัวละครตัวนี้มันหาชิ้นส่วนง่าย น้องๆก็จะสามารถหาชิ้นส่วนมาอัพดาวจนเต็มได้ในช่วงต้นไม่นานนะครับ เพียงแค่ขยันลง พี วี พี เท่านั้นเอง ส่วนเรื่อง พี วี พี ของตัวนี้ว่ากันตามตรงแล้วตัวนี้จริงๆมันเก่งนะครับ แต่ด้วย meta ที่มีแท้งสีฟ้าขี้โกงขี้โกงอยู่ฮะ น้องก็เลยโจมตีไม่เข้าครับ แต่กับเกราะอื่นที่เป็นสีเหลืองกับสีแดงอ่ะหืมน้องนี่คือจะได้เปรียบสุดๆเลยนะครับ คือแท้งอะตายแน่ ถ้าโดนเข้าไปอ่ะ ถ้าสักวันหนึ่ง พี วี พี meta ฟ้ามันหายไปมันกลายเป็น meta แดงอ่ะตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ ตัวนี้ข้อเสียที่รุนแรงอีกอันหนึ่งก็คือค่า cost หกนะครับ มันใช้ยากใน พี วี พี ถ้าใช้ cost เยอะๆปุ๊บมันจะติดนะครับ จะทำให้ไม่ลื่นไหลสำหรับคนที่ไม่มีฮิบิกินะครับ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้แทนได้ ย้ำนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องหานะครับ หาในร้าน พี วี พี ง่ายสุดๆเลยครับ เอาละมาดูนักเรียนคนที่สามของวันนี้นะครับ เอมิเป็นแท้งสีแดงที่ดีที่สุดนะครับ แต่ด้วย meta ไม่อำนวยนะครับ พวกสีแดงโหดๆเยอะ โดยเฉพาะฮิบิกิอ่ะคนนี้คือแพ้ทางนะครับ คือเกราะแดงเนี่ยจะได้เปรียบพวกอาวุธสีเหลือง และไอ้พวกอาวุธสีเหลืองใน พี วี พี ที่นิยมนะครับ ช่วงแรกก็จะมีโนโนมิ แต่โนโนมิเวลายิงทีมันเข้าข้างหลังด้วยข้างหลังตายนะครับอิโอริก็นิยม แต่อิโอริเวลายิงโดนเข้าไปเนี่ยก็กระจายไปโดนข้างหลังข้างหลังก็ตายเหมือนกันนะครับ แต่ไอตัวที่ดูจะชนะทางสุดๆก็คือคารินนะครับ ถ้าคารินเลงไอตัวนี้ก่อนไม่ตายแน่นอนนะครับ มาดู skill กันก่อนนะครับ ใช้ cost สี่ จะ heal ตนเองด้วยค่ารักษา แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบหกจุดสี่ แล้วก็บวกอีก สามจุดสี่ ของ เอช พี ที่เสียไปเนี่ยจะ heal ต่อเนื่องนาน ยี่สิบ วินาทีนะ เป็นแบบ regen นะครับ ก็เลยเป็นตัวที่ตายยากมาก และที่ sub skill เนี่ย ถ้า เอช พี เหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะต่อต้านสถานะผิดปกตินะครับ ยี่สิบถึงสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว skill normal เนี่ยก็คือทุกๆ สิบห้า วินาทีจะยิงด้วยลูกซองนะครับ ความแรงประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นรัศมีลูกพัด สำหรับ พี วี พี ในช่วงเริ่มๆไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ก็มีไว้สักวันก็ได้ เผื่อ meta มันกลับกัน ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแท้งแดงที่นิยมขึ้นมานะครับ ตอนนี้เขานิยมสีฟ้ามากกว่า เพราะฟ้าเนี่ยโดนสีแดงยิงเบานะครับ และไอ้พวกตัวโหดๆมักเป็นสีแดงนะครับ แต่ในเนื้อเรื่องกับด่านที่ศัตรูมีแต่สีเหลืองอ่ะ คนนี้ก็ถือว่าจะได้เปรียบมากๆนะครับ ก็ถือว่าใช้กันใน Story Mode ได้นะฮะ อีกด่านที่น่าสนใจสำหรับน้องนะครับ ก็คือด่านฟาร์มไบ อี พี ไอ้พวกหุ่นพวกนั้นมันจะโจมตีเป็นสีเหลืองนะครับ ก็ถือว่าต่อต้านได้ แต่สุดท้ายมันโดนช็อตแล้ววิ่งหนีบางหลังอยู่ดีนะครับ อันนี้น้องต้องคุมทิศทางด้วยกล่องฮิวนะครับ น้องก็ลากกล่องฮิวไปให้มันเดินไปข้างหน้าสำหรับด่าน อี พี แล้วเนี่ย ตัวนี้ดีกว่าซือบากินะครับ อย่างน้อยมันยิงท่าลูกซองเอาไว้เคลียร์บางส่วนได้ แต่ที่เราใช้ซือบากิกันเพราะว่าเราไม่มีแท้งแดงดีๆไงสำหรับคนที่ได้มาอันนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้ซือบากิกันไป ซือบากิก็จะแท้งอย่างเดียวนะครับ damage ไม่ค่อยมี ไปดูคนที่สี่นะครับ คนนี้คือ วี ไอ พี ของช่องนะครับ น้องมากิสุดน่ารัก พี่ถือว่าชอบตัวละครนี้มากที่สุดนะครับ แต่เผอิญว่าหาง่าย ถ้าเดี๋ยว raid boss มา นั้นจะมีชิ้นส่วนมากมาย คือมันมาพร้อมกับ raid boss แรกเลยนะครับ แต่ถ้าคนได้ก่อนเนี่ย อย่างน้อยแกก็เอาตัวน้องมากิเนี่ยไปยิงบอสได้ แต่ไอคนที่ยังไม่มีเนี่ยก็ค่อยฟาร์มจาก raid boss แทน <laughs> นึกถึงหน้ามากิก็ต้องนึกถึง raid boss สีเหลืองนะครับ เท่านั้นเลยนะฮะ อย่างอื่นไม่ค่อย work เท่าไหร่มาดู skill กันนะครับ น้องใช้ Machine Gun skill เนี่ยใช้ cost ห้านะครับ โจมตี หนึ่ง เป้าหมาย ความแรง หกร้อยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีตนเอง สี่สิบเอ็ดจุดเก้า ถึง ห้าสิบสี่จุดห้า นาน สามสิบ วินาทีนะครับ ลูกเล่นที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือ normal skill นะครับ ทุกๆ ยี่สิบห้า วินาทีเนี่ยจะทำการ mark หนึ่งเป้าหมาย แล้วเป้าหมายที่โดน mark เนี่ยจะถูกลดพลังป้องกันไป สิบแปด ถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นาน สิบห้า วินาทีนะครับ ยังไม่พอนะ เมื่อโจมตีเป้าหมายที่ mark เนี่ยจะทำให้น้องมากิเนี่ยโจมตีแรงขึ้นประมาณ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีลูกเล่นอีกอันหนึ่งก็คือทำให้ตัวเองโจมตีเร็วขึ้นจาก skill Enhance นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสายแบบมอนฮันนะครับ ต้องเป็นบอสสีเหลืองตัวใหญ่ๆ ตัวเดียวอะไรเงี้ย แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆ ยิงไปเรื่อยๆครับ แต่ถ้าศัตรูเยอะๆนี่คือไม่เหมาะเลยฮะ ยิงตัวนู่นทีตัวนี้ <laughs> มันดูจะใช้ผิดงานนะฮะ อ้อ อีกด่านที่ใช้ได้นะครับ ก็คือด่านฟาร์มเงิน ก็จะมีบอสสีฟ้าใช่ไหมครับ สีเหลืองก็พอยิงเข้าอยู่ ก็พอว่าใช้ได้นะครับ ให้เป็น A แล้วกันสำหรับด่านเงินนะครับ แล้วตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ทำห้าดาวง่ายนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยจะปั้นไว้ใช้ก่อนก็ได้ คือจะใช้ผิดงานในช่วงแรกก็ไม่ผิดแล้วนะครับ เพราะว่า status เยอะอะไรเงี้ย เพราะทำห้าดาวง่ายนะครับ ได้จากร้าน raid boss นะครับ นักเรียนคนที่ห้านะครับน้องเดรุหัวหน้าของ ซี แอนด์ ซี ตัวนี้พี่ก็รักนะโอ้เป็นสายเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับสำหรับตัวที่พี่รักทั้งสองตัวใช้หน้าที่เดียวกันนะครับจะใช้คู่กันก็ได้แต่ความต่างของเนรุกับมากิก็คือเนรุมันจะระยะอยู่ข้างหน้าหน่อยนะครับระยะมัน สี่ร้อยห้าสิบ ถือว่าอยู่ด้านหน้าด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเป็นสายหลบเก่งเลือดเยอะ แล้วก็ skill จะใช้ได้เร็วหน่อยเพราะว่าใช้ cost สองนะครับแต่ก็ใช้ในหน้าที่เดียวกันนะครับเพราะว่าการโจมตีเป็นสีเหลืองก็คือเอาไว้กับ raid boss ที่เป็นเกราะสีเหลืองหรือด่านเงินที่เป็นเกราะฟ้าก็ได้นะครับหรือถ้าในทีมน้องไม่มีพวกอาวุธสีฟ้าดีๆครับน้องเอาพวกสีเหลืองไปใช้กับ raid boss สีฟ้าก็พอได้นะครับ อ่ะมาดูเนรุกันนะครับเนรุสามารถฟาร์มได้ที่ด่าน สิบห้าขีดสาม นะครับ อนาคตอันไกลโพ้น <laughs> skill อี เอ็กซ์ นะครับใช้ cost สองโจมตีหนึ่งเป้าหมาย สี่ร้อยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามเลเวลที่อัพนะครับแล้วหากเนรุเนี่ยโกรธอยู่จะโจมตีแรงขึ้นเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าถึง หนึ่งจุดเจ็ด เท่านะครับมันจะโกรธก็ต่อเมื่อทุกๆ สามสิบ วินาทีจาก normal skill เนี่ยเนรุจะโกรธเพิ่มค่าหลบหลีกตัวเอง สิบเจ็ดจุดแปด ถึง สามสิบสามจุดเก้า นาน ยี่สิบ วินาทีนะครับโกรธตรงนี้ไม่พอนะครับส่งผลถึง sub skill ด้วยเมื่อเนรุโกรธเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี สิบหกจุดแปด ถึง สามสิบเอ็ดจุดเก้า นาน สามสิบ วินาทีนะครับเอาเป็นว่าตัวนี้จะใช้ต้องดูนะครับให้ normal skill มันติดก่อนแล้วตามด้วย อี เอ็กซ์ skill ก็จะได้ผลประโยชน์สูงสุดนะครับ นักเรียนคนที่หกนะครับซูมิเละซูมิเละเนี่ยจะเก่งใน พี วี พี นะครับตัวอะไรเป็นเกาะฟ้านะครับใน พี วี พี เก่งหมดเลยนะฮะเพราะว่ามันไป anti พวกตัวแดงแต่ยังไม่พอนะครับอาวุธเป็นลูกซองมันสามารถยิงเข้าไปถึงแนวหลังได้นะครับ มาดู skill กันก่อนนะครับ skill ใช้ cost สามซึ่งก็ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่นะครับเมื่อใช้นะครับจะโจมตีด้วยลูกซองเนี่ยความแรง เจ็ดร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ตามเลเวลนะครับรัศมีลูกพัดและการโจมตีเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบสามครั้งนะการโจมตีหมู่ด้วยลูกซองแถมยังเป็นสีเหลืองด้วยเนี่ยมันจะเหมาะกับด่านฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี มากๆนะครับเพราะว่าตรงนั้นมันจะมีหุ่นกระป๋องเยอะๆตัวนี้จะเคลียร์ได้เร็วแถมยังแทงได้ด้วยนะครับการ raid boss สีเหลืองที่เป็นลูกบอลน่ะที่มันจะมีศัตรูก่อนหน้านั้นเยอะๆเนี่ยก็เหมาะเหมือนกันนะครับตัวนี้ดูๆไปมันใกล้เคียงกับจะเป็นแท้งนะครับเพราะว่า Enhance Skill เนี่ยก็จะบวก Max เอช พี เข้าไปอีกแล้วก็ Sub Skill เนี่ยช่วงที่ไม่ติดสถานะเนี่ยจะเพิ่มพลังป้องกันตัวเองไปอีก สิบสามถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นตัวนี้พลังป้องกันก็ถือว่าสูงแล้วก็ เอช พี ก็เยอะพอสมควรใกล้แท้งมากนะครับบางคนอาจจะมองข้ามนะแต่พี่ดูแล้วซูมิเละนี่ค่อนข้างจะเก่งมากเลยนะครับใช้ประโยชน์ได้เยอะหลายอย่างมาก เอาละมาดูของแปลกกันบ้างนะครับซูรุงินะ <laughs> ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเกมเลยเราหาแบบนี้จากเกมอื่นๆไม่ได้เลยนะครับให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเกม Blue Archive เนี่ยไป collab กับ The Ring หรือจูออนอะไรเงี้ย เอาละเรามาดูความสามารถของน้องกันนะครับ น้องเป็นลูกซองคู่ ซึ่งเป็นอาวุธที่แปลกมาก ตัวอื่นไม่มีนะครับ มีน้องคนเดียวนี่แหละ การใช้งานจะคล้ายๆกับซูมิเละนะครับ แต่ว่าน้องเป็นเกราะสีเหลือง อันนี้คือทั้งโจมตีเหลืองและเกราะเหลืองเลยนะครับ ที่ อี เอ็กซ์ Skill เนี่ยใช้คอสสามนะครับไม่เยอะ จะ reload กระสุนใหม่ทันที พร้อมกับเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเป็นการโจมตีแบบรัศมีรูปพัดนะครับ ก็เป็นการโจมตีธรรมดาของพวกลูกซองนี่แหละนะครับ จะแรง หนึ่งร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ทุกเลเวลเลยนะครับ แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีด้วย ยี่สิบห้าจุดแปด ถึง สี่สิบห้าจุดสอง นะครับ ก็คือถ้าอัพ skill นี้มันจะเพิ่ม buff buff พลังโจมตีนะครับ skill นี้จะสิ้นสุดตามจำนวนกระสุนนะครับ ถ้ากระสุนหมดปุ๊บก็ถือว่าหมดระยะเวลา skill แต่ว่า sub skill จะบอกว่าเมื่อฆ่าศัตรูเนี่ยมีโอกาส สามสิบถึงห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะได้กระสุนเพิ่มเติมอีกหนึ่งนัด ก็คือถ้าโชคดีแล้วก็ศัตรูเยอะๆเนี่ยก็มีโอกาสได้กระสุนจาก sub skill มาให้ อี เอ็กซ์ skill ได้เรื่อยๆนะครับน้องลองสังเกตอะถ้ากระสุนมันหมดนะครับตัวของซูรุงิเนี่ยจะทิ้งปืน แล้วตอนที่ยังได้กระสุนอยู่ก็จะมีรูปกระสุนขึ้นบนหัวเรื่อยๆนะครับ แล้วที่ normal skill เนี่ยบอกไว้ว่าถ้าฆ่าศัตรูได้นะครับจะฮิวตนเอง หนึ่งร้อยสิบหก ถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับตามค่ารักษาอันนี้มี cooldown สิบ วินาทีนะครับเอาจริงๆนะท่านี้แอนิเมชันขัดจังหวะท่าโจมตีนะครับพี่ว่าอันนี้คือข้อเสียของซูรุงิเลยก็คือแอนิเมชันมันนานนะครับแล้วก็ลีลา พวกนี้จะเก่งเป็นพิเศษเลยนะครับกับพวกศัตรูสีเหลืองจำนวนมาก อีกจุดหนึ่งที่ทำให้ สอง ตัวละครนี้นะครับทั้งซูรุงิและซูมิเละเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีในการฟาร์มด่าน อี เอ็กซ์ พี ก็คือในภูมิประเทศภายในอาคารเนี่ยสองคนนี้จะได้เปรียบนะครับหากน้องกาชาได้มาเอาไปใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าด่าน อี เอ็กซ์ พี เนี่ยช่วงต้นนี้สำคัญมากนะครับ มาดูคนสุดท้ายสำหรับ สาม ดาวนะครับน้องอิซุมิอันนี้เป็น machine gun นะครับสีแดงแล้วก็เกราะก็เป็นสีแดงด้วยระยะนี่คืออยู่เกือบแนวหลังนะครับระยะ เจ็ดร้อยห้าสิบ มาดู skill กันนะครับที่ อี เอ็กซ์ Skill เนี่ยใช้ cost สามถือว่าใช้ไม่เยอะนะครับเมื่อใช้งานเนี่ยจะฟื้นฟูพลังชีวิตตัวเอง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถึง สองร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามค่ารักษาอันนี้ถ้าอัพถึงเลเวลสามนะครับจะเพิ่มความเร็วโจมตีด้วย buff อยู่นาน ยี่สิบเอ็ด วินาทีนะครับคือถ้าจะใช้น้องอิซุมิเป็นจริงเป็นจังพี่ว่า skill อี เอ็กซ์ ต้องอัพถึงเลเวลสามนะครับไม่งั้น ดี พี เอส จะหายบานเลยครับ และที่ normal skill บอกไว้ว่าเมื่อโจมตีมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะโจมตี หนึ่ง เป้าหมายแรง สองร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง ห้าร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้มี cooldown สิบ วินาทีก็คือท่าโจมตีของน้องมีท่านี้ท่าเดียวนะครับ ไม่ได้อยู่ใน อี เอ็กซ์ แต่ว่ามีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการโจมตีนี่แหละ และที่ Enhance เนี่ยจะเพิ่มอัตราการฟื้นฟูตัวเองนะครับก็คือทำให้ตัวเองอ่ะฮิวแรงขึ้นรวมถึง sub skill บอกว่าจะตีแรงตาม เอช พี ปัจจุบันนะครับดังนั้นตัวละครตัวนี้ควรจะอัพ เอช พี ให้สูงอยู่ตลอดเวลาแต่ว่ามันก็ buff ขึ้นไม่เยอะนะครับมันก็ ศูนย์จุดสี่ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ถึงมากสุดมันก็แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เองครับดังนั้น ก็นิดหน่อยนะไม่ได้เยอะนะครับ สรุปก็คือเป็น machine gun ที่ heal ตัวเองได้เรื่อยๆ ความอยู่รอดสูงมากนะครับตัวนี้ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ ก็ยิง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 ฮิวยิงยิงยิงฮิวนะครับการ raid บอสสีแดงก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ ใช้ได้ ก็จบแล้วครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็คือหาทางใช้ให้กับตัวละครสามดาวที่เราได้มาแบบงงๆนะครับไอ้พวกตัวเก่งๆน้องๆก็คงจะรู้กัน แต่ไอ้พวกนี้เนี่ยบางทีไม่แลกันเลยนะครับ สุดท้ายนี้เรามาคุยกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เล่นแล้วในวันแรกนะครับ day one day two ตอนนี้ก็คงจะเป็น day two นะครับรู้สึกยังไงกันบ้าง เชื่อว่ายังไม่ได้อ่านอะไรกันนะครับ เพราะว่ารีรีรีกันอย่างเดียวนะครับ มีใครที่ได้ ไอ ดี แล้วบ้าง <laughs> จากที่พี่ลองอ่านเนื้อเรื่องดูนะครับ โคตรดีเลย <laughs> กาวมากด้วย <laughs> ไม่ซีเรียสเลยอ่ะพี่ว่าไอตัวของอาจารย์เนี่ยเราเนี่ย พฤติกรรมแต่ละอย่างเนี่ยมันไว้ใจไม่ค่อยได้เลยว่ะแลดูจะกลายเป็นการ์ตูนฮาเลมไปแล้วนะเนี่ยลองไปอ่านกันดูนะครับ รู้สึกดีมากเลย <laughs> สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้จะทำคอนเทนต์อื่นๆ เสริมมาให้นะครับ ตัวละครหนึ่งดาวสองดาวที่ยังไม่ได้เคยพูดถึงเนี่ยก็มีอีกเยอะเลยนะครับ รวมถึงแนวทางการเล่นก็ยังไม่ได้พูดอะไรมากมายนะครับ หวังว่าข้อมูลวันนี้จะไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรไปมากมายนะครับ หรือถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องไป น้องๆก็เสริมกันได้เต็มที่นะครับ วันนี้พี่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณน้องๆที่เป็นสปอนเซอร์ ขอบคุณน้องๆที่ติดตามรับชมเสมอมานะครับ รวมถึงน้องๆที่คอย donate เข้ามาในช่วงไลฟ์นะครับ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วย PowerPay นะครับ บริการรับเติมเงินเอาละวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอให้น้องๆสนุกกับเกม Blue Archive นะครับ ไว้เจอกับพี่ในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Kiss me like when I see the shining stars. Can you feel it? Just take a breath. On this day, our breath will be the breeze. On and on, rings in my ears. I can't stop thinking about you anymore. So special, brand new day by day. My days are just for you. Target every day, everywhere. Your voice coming to me, rushing to me. Fill me up with your wish and make me smile. Highway, can't you see it? Neon me shine in the story of us, so marvelous. Take me to paradise and make me smile. Ring up like every night. Will you be my lullaby? Guess that I get on when I look behind. You are always with me. Yes, you are.